สวัสดีครับ ผมชื่อนายศุภกฤษณ์ ปราบแก้ว รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์สี่สามขีดหกครับ จะมาทำข้อสอบ Final ข้อที่ สี่ ครับ โจทย์ข้อที่ สี่ ให้มาคือ เขียน เอส คิว แอล แสดงรายชื่อไทยวิดีโอใด ที่มีจำนวนรายได้ไพรจากการเช่าน้อยที่สุดครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะเริ่มจากใช้คำสั่ง select type เพื่อจะเลือกประเภทวิดีโอของเป็นไทยนะครับ แล้วก็กำหนดให้ผลลัพธ์ของ subquery นี้อยู่ในวงเล็บ from select sum to number
เพื่อห้องน้ำ
บรรทัดเมื่อกี้นะครับ ใน subquery นี้จะสามารถเลือกประเภทของวิดีโอ วี สอง ไทย และรวมรายได้ทั้งหมดจากการเช่าที่ตัวทีมเวนนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน sum ในการคำนวณ บรรทัดต่อไป from จะเริ่มต้นจากใช้คำสั่ง from เริ่มต้นจากวิดีโอนะครับ คอลัมน์วิดีโอได้ตั้งชื่อย่อว่า วี สาม ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอ วิดีโอ
ย้อนแสงว่ะ
บรรทัดต่อไปทำการเชื่อมตารางวิดีโอ กับตารางเวนเวนเช่าโดยใช้ video number เป็นเงื่อนไขในการเชื่อมต่อนะครับ
สวัสดีครับผมนาย รหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งหกหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์สามเก้าขีดสี่ครับ วันนี้มาสอบ Database บทข้อข้อที่ ห้า ครับ เขียน เอส คิว แอล แสดงจำนวนลูกค้าในวิดีโอแต่ละค่ายผลิตวิดีโอหรือไทยครับ
Number
อย่างแรกนะครับจะคอนให้ connect ครับ at อันนี้คือ String ครับไม่ไม่
ต่อไปครับ ใช้คำสั่ง
Database ครับ
group เพื่อตามประเภทของวิดีโอผลลัพธ์ของประเภทวิดีโอครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามครับ
เพื่อจะสามารถรวมรายได้ทั้งหมดของแต่ละประเภทได้ครับ จะใช้คำสั่ง
อ่าครับ
group
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มเขียนกันครับ
group by
แต่ผมจะเขียนหลังจากอธิบายช่วงท้ายนะครับ ครับ
โค้ดบรรทัดนี้จะตามจะเรียงลำดับผลลัพธ์ตามรายได้
Create ใช้
ตามได้รวมของ total revenue นะครับ ในลำดับจากน้อยไปมาก
User
ascending เพื่อให้
เก้า
ประเภท
I
รายได้น้อยที่สุดอยู่ด้านบนสุดครับ
R name เขา
แล้วก็ใช้คำสั่ง where row num เพื่อเลือกเฉพาะแถวแรกให้แสดงผลครับ
ก็
ร้อยครับ
เราหยิบชื่อที่แตกต่างมาจากตาราง
โค้ดนี้ จะแสดงวิดีโอของประเภทที่มีรายได้จากการเช่าน้อยที่สุดจากตารางวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับผมนายสุภนะครับรหัสการหนึ่งหก สี่หกสองศูนย์สามเก้าสี่สี่ครับ
และ
วันนี้มาสอบ Database
ครับ ขอจบข้อที่ สี่ ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ข้อห้าครับ คือการเขียน เอส คิว แอล แสดงจำนวนลูกค้าในวิดีโอแต่ละค่าเฉลี่ย